ตอนตักใส่ถ้วย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ วันนี้มีแกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน
อย่าฟ้าวน้ำเดือดแล้ว ใส่
นี่เครื่องปรุงค่ะ อันนี้พริก ตำพริก ตำเครื่องเทศ ข้าวเบียร์
น้ำเดือดใส่หน่อไม้
น้ำเดือด น้ำกำลังเดือด น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นี่ค่ะ หน่อไม้น้ำยานางสำเร็จเลย ยี่ห้อนี้แซ่บ ใส่เข้าไปครับ โอ้ เน้น เน้น
โฆษณาให้พร้อม
โฆษณาให้พร้อม อันนี้อิหยังก่อนนี่ บักบวบบ้านฝรั่ง บักบวบฝรั่งกับเห็ด เห็ดหยังก่อน เห็ดขอนอ่อน เขาเอิ้นเห็ดหยังก่อนหนู โมโม
เห็ดบด
เห็ดบด เห็ดบดบ้านเฮา อันนี้ผักหวานจ้ะ ส่งตรงจากไทย Made in Thailand ขึ้นเครื่องมาพุ้นเด้ผักหวานนี่ <laughs> คอนเทนต์ก็คือ แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน และเห็ดบด เนี่ยค่ะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ไม่ว่ามันจะปิดเสียงแล้ว มันจะเสียงดัง มันบ่ต้องเปิดแล้ว
นี่หม้อกำลังเดือดค่ะ ที่ซูมให้เบิ่งในหม้อ โอ้ย กำลังสูน หม้อกำลังสูน แซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ตอนนี้เชฟกำลังหาอันปลาแดก ปลาแดกก็บ่ได้ยากอยู่เมืองนอก ผงนัวนี่บ่ต้องใส่เลย ผงนัวบ่ต้องใส่ เพราะว่าเฮาเน้นคอนเทนต์ปลาแดก มันอยู่ในปลาแดกอยู่แล้วพี่น้องค่ะ ปลาแดกขวดมันมีผงนัวอยู่แล้ว ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้ง ปลาแดกนี่ก็ได้ทุกยี่ห้อค่ะ แล้วแต่เฮามัก รสชาติมันแตกต่างกันไปเนาะ
โฆษณาให้เขาดอก เขาสิบ่ได้เอามาให้
ค่ะ มันแตกต่างกันไป สนใจอยู่ในยุโรปนี่ อยู่ในโปแลนด์นี่ เมืองพอซนันนี่ ไผสนใจก็ออเดอร์ได้ ปลาแดกน้ำ มีทั้งปลาแดกไม้ ปลาแดก
เอ้ย อย่าไปขาย
ปลาแดกนางฟ้า และปลาแดกเหรียญทอง ขายเบิ่งตา เขาบ่ได้สนับสนุน เสียภาษี แม่นแม่น ติดตามเลย คันได้ค่ายูทูบเสียภาษีก็บ่ย้านดอกว่า พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามและกดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ มือใหม่หัดเฮ็ด เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ขออภัย ณ ตรงนี้ ใส่เข้าไป ลืมเขย่าชูรสเลยบ่ขึ้นมาซ้ำ <laughs> ชูรสอยู่ดากชูรสอยู่ดาก ปลาร้าเขาอร่อยอยู่แล้วเขาไม่ใส่ชูรส ใส่เข้าไป3 ช้อน เพราะเขาไม่ได้ใส่หยังค่ะใส่ปลาแดกอย่างเดียวแล้วก็มีหยิบวัตถุดิบใส่แค่นั้นเป็นแกงหน่อไม้แล้วง่ายๆ ปิ้งนี่บ่ต้องถามหา เกียร์น้ำปลาบ่ต้องใส่ อันนี้ผงยานางสำเร็จเด้อค่ะ ผงยานางสำเร็จ 100% เนี่ยค่ะผงยานาง
ใส่เกลือไปสักหน่อย
เอา น้องเขาบอกใส่เกลือนี่ผงยานางสำเร็จ ไม่ต้องไปคั่นไปบีบคือสมัยตะกี้ โซสิได้กินแกงหน่อไม้อีแม่ให้ปีนนั่น เว้าเรื่อง ยุค09อีแม่ให้ปีนไปเก็บยานางแล้วมันสูงมันเลื่อยขึ้นไปนำต้นไม้เนาะ สมัยนี้บ่ได้ยากเป็นผง
อ้าวมันเดือด
น้ำเดือดใส่โลดบาดนี้น้ำเดือดแล้วใส่
มาใส่น้ำเนี่ยเขาเบื่อก่อน
ข้าวเบียร์มีตำบักพริกมีหยังแหน่แน่นี่
เขาก็มาพริกกัน
โอ้บักเขากับบักพริกสองอย่าง
ใส่แล้วก็ต้องคนหม้อด้วยนะมันติดหม้อนะ
โอ้ต้องคนวิธีทำใส่แล้วต้องคนหม้อ หอนมือบ่อยอีหล่ะ บอกแต่พี่ <laughs> อันนี้ปลุกเชฟขึ้นมาอันตะเช้าเลยเด้อนี่
ใส่ผักที่สุกยาก
ตอนนี้เราก็สิใส่ผักที่สุกยากก่อนก็คือ เห็ดเหนียว <laughs> เห็ดอัน ที่แรกว่าสิเอาขานำย่านยำบ่ได้ ก็เลยเอาแต่ดอกค่ะ เห็ดอันนี้ที่จริงเราต้องซุปคือสิแซ่บ ใส่เข้าไป
โอ้เผ็ดเลยได้
เผ็ดแล้วเด้อ หม้อนี้ก็สิกินกันประมาณโอ้หมดเฮียนพุ่นล่ะค่ะ หมดเฮียนอีหลีเพราะเฮียนข่อยมี4คน <laughs> โอ้ย
สีน้ำแห้งว่าจังได๋ ไม่ใส่น้ำหลายใส่น้ำน้อยๆก็ดีละ
โอ้ข้าวเบียร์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 ออกอาการแล้วค่ะมันก็สิเหนียวเหนียวค่ะเห็นบ่ความเหนียว ข้าวเบียร์โอ้ เหนียว โอ้ยคิดฮอดบ้านก็พออยู่ได้ เพราะว่าเรามีแนวกินของไทย Make in Thailand Make in Thailand
ตักตัก
มีที่บ่แม่นของไทยก็คืออัน หมากอันนี้ล่ะค่ะ หมากม่วงงิ้วบ้านเฮา บักบวบบ้านนี้เอิ้นบักบวบ
สุกินี
สุกินี สุกินีสุกินี
คิดว่าเห็ดสุกแล้วเอาสุกแล้ววันนี้ใช้ผักใช้ผัก
บ่แม่นสุขขังสุขพลังนะสุกินีคักๆ เอาใส่ผัก สุกแล้วแซ่บแล้วซิมแล้ว เพิ่นเอาไปซิมไกลๆเพิ่นว่า เพิ่นอยากอาย พอใส่สุกินี่เสร็จจักหน่อยก็สิใส่ผักหวานบัดนี้มีลูกโดดเอาลูกโดดโชว์แหน่ครับ โอ้ลูกโดดสีเขียวปนกันกับผักหวานนี่ม่วนกรุบอ่ะ ลูกโดดนี่คัน เข้ากันกับผักหวานนี่ม่วนกรุบให้ถึกนี่ให้น้อย พริกอินเดียเผ็ด คันพริกไทยเฮามันสีแดงๆจ้ะ
Signature
ชีวิตในต่างแดน
Signature ก็คือผักหวานแหละตอนนี้
Signature ตอนนี้กำลังเอา signature มาใส่ ชีวิตในต่างแดนสิอยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดกินเอาเอง คันไปซื้อร้านก็ได้อยู่แต่ว่าเราต้อง เน้นเชฟ หม้อกำลังสูนจ้ะ สูนแล้วมื้อใดสูสิปรุงไปกินเขาว่าเลาว่า มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ซิมเบิง
กินอะไรก็ได้ง่ายๆคอนเทนต์คืออะไรก็ได้ง่ายๆซิมน้องไปรีซิม ผักหวานค่ะสดๆสดอีหลี อันนี้ขนาดหลายมื้อแล้วเด้อค่ะนี่จังสดอยู่
บ่เข้มปานใดเติมน้ำปลาอีกจะเอ้ยปลาแดกจักซ้อน
เติมปลาแดก
พอบาด แซ่บแล้ว โอ้ใส่แต่ปลาแดก อีหลีกัน
สี่ซ้อน
ใส่แต่ปลาแดกอีหลีเลย
ปลาแดกสี่ซ้อน
เอาก็แกงเป็นหม้อเนาะบ่ได้ใส่อย่างอื่นเว้ย
มันหม้อใหญ่ค่ะหม้อใหญ่ค่ะอีหลี กินสามเฮียนก็บ่หมด
เดี๋ยวให้ผักมันสลดก่อน ว่าขนาด
อุ้ย
ว่าปวดว่า
ตอนนี้กำลังคือสภาพกำลังตักกินคือสิแซ่บ
เติมเกลือ
ใส่เกียร์บ่แม่นฟุ้งฟิ้งเด้อค่ะเกียร์ฝรั่งมันบด
ใส่เกียร์ก็พอแล้ว
โอเคแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะฟ้าวที่
สิ
ใส่ผักหวานลงไปแล้วก็ปิดตัว
แซ่บ เที่ยแรกของน้องดีส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
เที่ยแรกอยู่นี่
ที่แรกอยู่โปแลนด์ที่แรกอยู่เมืองพอสนัน
เป็นแม่ค้าขายของอยู่บ้านเนาะ
อ๋อ เพิ่นเป็นแม่ค้าขายกับข้าวตากอยู่บ้าน บัดนี้โควิดเฮ็ดเหตุเพิ่นเลยมาเมืองนอกซื่อๆโควิดทำเหตุเด้อค่ะนี่ อันนี้ช่วงโควิดน้องก็เลยได้มาลำบากอยู่เมืองนอกก็บ่ลำบากแล้วอยากกินหยังก็กิน
ใส่ลูกโดดลงไป
ใส่ลูกโดดลงไปโอ้คือสะพัดกัด signature ก็คือผักหวานนั่นเอง
โอ้เสียดายไม่มีไข่มดแดงนะ
ไข่มดแดง โอ้ ที่แรกว่าสิเอาใส่ละยายแดงเมาไปหมดแล้ว
ใส่ผักหวานแล้วปิดไฟเลยค่ะ
ใส่ผักหวานปิดไฟปิดไฟจบ สวัสดีค่ะ หมอกำลังสูน ได้ยินเสียงเดียดป่ะค่ะ กินก็หอมอยากให้กินทะลุออกไปนอกจอ โอเค สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยค่ะ ใครสนใจเมนูใดก็หลังไมค์ได้ค่ะ